สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอง่ายๆ โดยใช้ PowerPoint นะคะ ซึ่งทุกคนนะคะอาจจะสามารถนำไปใช้เป็นงาน present นะคะในรูปแบบวิดีโอหรือว่าคลิปการสอนนะคะ ซึ่งจะสามารถเห็นหน้าผู้สอนอยู่ในคลิปด้วยง่ายๆ โดยใช้ PowerPoint ค่ะ เราเปิดเข้ามาที่โปรแกรม PowerPoint นะคะ ให้เรามาคลิกตรงที่แถบเมนูด้านบนนะคะ ตรง Slide Show นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วเราก็กดเข้าไปที่ตรงคำว่า Record Slide Show นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาใน Slide Show นะคะ เราก็จะพบกับหน้าที่สำหรับบันทึก PowerPoint เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งสามารถเห็นหน้าผู้สอนได้นะคะ ซึ่งเราสามารถคลิกเลือกตรงนี้นะคะ ตรงรูปกล้องนะคะ ว่าเราจะใช้กล้องจาก คอม หรือว่าเราจะใช้กล้องจากภายนอกนะคะ แล้วก็ปุ่มถัดมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มไมโครโฟนนะคะ สามารถเลือกใช้ไมโครโฟนจาก โน้ตบุ๊กหรือข้างนอกก็ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแถบสีนะคะ ไว้สำหรับพิมพ์ข้อความหรือว่าเขียนนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นสไลด์ถัดไปนะคะ เพื่อให้เราเตรียมตัวให้เรารู้ว่าสไลด์ต่อไปคืออะไรนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะแสดง สไลด์นะคะ ที่เรามีทั้งหมดนะคะ เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็สามารถกดบันทึกตรงปุ่มสีแดงข้างบนได้นะคะ ซึ่งเวลาเนี่ย เวลาด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีบอกเป็นสองเวลา ก็คือ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเวลาของแต่ละสไลด์นะคะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นเวลารวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ ทีละสไลด์นะคะ ถ้าเราไม่พอใจเราสามารถอัดใหม่ได้นะคะ ถ้าเราพร้อมเราก็กดบันทึกเข้าไปนะคะ ก็จะมีนับเวลาถอยหลังให้นะคะ จากนั้นเราก็ present งานไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราบรรยายเกี่ยวกับอะไรนะคะ จากนั้นก็กดคลิกถัดไปนะคะ เวลาก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ของสไลด์ถัดไปนะคะ พอเราจบสไลด์นี้เราก็เปิดสไลด์ต่อไปได้นะคะ พอเราพูดสไลด์นี้จบนะคะ แนะนำนะคะก็ กดบันทึกก่อนที่เราจะกดบันทึกเนี่ยหน้าสุดท้ายหน้าที่เราจะโชว์นะคะ ในวิดีโอเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำท่าอะไรนะคะ พอเราบันทึกหน้าสุดท้ายเสร็จเราก็สามารถกดหยุดบันทึกได้นะคะ เราบันทึกคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถมาตรวจฟังเสียงได้นะคะว่าเสียงที่เราพูดไปโอเคไหมนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะ บันทึกใหม่ก็ได้นะคะ โดยมากด
จากนั้นเราก็
เล่นตรงนี้นะคะ
present งานไปเรื่อย
ก็จะประมาณนี้นะคะ
มาบรรยายก็จะได้
แล้วก็เราก็สามารถย้าย วิดีโอของเราได้นะคะ สังเกตดู วิดีโอแต่ละสไลด์มันจะไม่เหมือนกันนะคะ รูปที่ เป็นการตั้งค่าของเรานะคะ เราสามารถขยายก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรา สามารถบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอได้นะคะ โดยที่เราจะไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Export ออกนะคะ เราก็บันทึกไปว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะคะ ซึ่ง ไฟล์ที่เราบันทึกไปก็จะเลือกให้เป็น เอ็ม พี สี่ นะคะ แล้วก็กด Export ออกนะคะ เมื่อเราบันทึกไฟล์วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาลองเปิดดูว่าใช้งานได้ไหมนะคะ ก็คลิกเข้าไปตรงที่เราเก็บไฟล์งานไว้นะคะ แล้วก็กดเล่นดูค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ present งานไปเรื่อยๆ
ก็จะได้ ประมาณนี้นะคะคลิปวิดีโอของเราก็จะ
มัน ถัดไป
มีหน้าผู้สอนเข้าไปในคลิปวิดีโอด้วยนะคะซึ่ง
เวลาก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ของสไลด์ถัดไป
เราอาจจะไปใส่เพลงหรือว่าใส่ข้อความเพิ่มเติมได้จาก
พอเราจบสไลด์นี้เราก็กดสไลด์ต่อไปได้นะคะ
การตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรมอื่นได้นะคะหรือถ้าใคร
พอเราพูดสไลด์นี้จบนะคะ แนะนำนะคะก็
พอใจแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะ
กดบันทึกก่อนที่เราจะกดบันทึกเนี่ย
คลิปนี้ก็จะ มีประมาณนี้นะคะก็ไว้เจอกัน
หน้าสุดท้ายหน้าที่เราจะโชว์นะคะ
คลิปต่อไปค่ะ
ในวิดีโอก็
สวัสดีค่ะ